โอ้คือแต่งตัวมันนี่คือ ดูดีแต่ว่า สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพจเพื่อนสุภูทุกคนนะครับผม โอ้ไฟข่อยยังหลอดขาดทั้งหน้านี่เห็นบ่นี่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดคือกันนี่
นี่ลานหลอดข้างใน
ฮะ
หลอดข้างในนี่
หลอดข้างในมันขาดเลยบ่
มันกระพริบกระพริบ
อ๋อ
จ้ะนี่ค่ะ
นี่ครับ พี่ตันมีอะไรไหมให้พี่โอ
ตัดเอาลูกอ่ะ
โอ
ข้าวพี่โอข้าวผัดปลาหมึกใส่ลูก
้ยจะได้กินเลย
มีข้าวครับ
เอาไปเสียหลายๆนะ
อ๋อ
อันนี้นมมาลูกอ่ะ
อ่ะ
มันบอกว่าไม่กินยัง
เนี่ยไตตันนม
โนนี่
นี่ เออให้พี่โอ มากันทุกวัน ใส่ยางไปเบิ่งมึง เพราะไฟมันขาดพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง จะตัดผมบ่
อืมจ้าอาจารย์จ้า ที่แบบว่า ตัวเอา มันหลุดจ้ะ
อ๋อ มันรูดมันรูดเพิ่นต่อเอา ไฟของพี่โอ
จ้า
มันกระพริบ อ๋อ
นี่เดียวบ่เห็นเลยจ้ะ
เลี้ยวบ่เห็น
จ้ะ
ผมมาสิมันมีมันบ่ได้มันบ่ได้เป็นที่หลอดเป็นที่สตาร์เตอร์มันต้องไปซื้อสตาร์เตอร์สตาร์เตอร์บ่มีขาย
มันมีหลอด
ต้องท่าร้านไฟฟ้ามันเปิด
มันเป็นน้ำหลอดล่ะอาจารย์หนูเบิ่งเหรอ
บ่แม่น ไปนำสตาร์เตอร์มันสตาร์เตอร์มันบ่ติดนี่
ว่าเอาหลอดมาเปลี่ยนเมือง
บ่ติดตลอดมาเปลี่ยนบ่ติดข้อยก็บ่มีบันไดคือเก่าข้อยต้องเอาบันไดมาเปลี่ยนให้เจ้า ขึ้นบ่ถึงคือเก่า แป๊บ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 อยู่ แป๊บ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 อยู่ หนึ่ง
ไม่
โอ้ไม่เหรอ แป๊บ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  โอ้ยย่างมาทางนอกนี่มันคุยอยู่ทางนอกสิบอกอิหยัง
หลอดยัง
บ่เห็นหุง ไอ้ข่อยยังขาดหลอดไฟข่อยยังขาดข่อยยังบ่ทันได้เปลี่ยนคือกัน สิซื้อมาเปลี่ยนพร้อมกันกับเจ้าเหรอ ฮะ พี่เจตั้นได้ได้ได้อะไรไหมให้พี่โอวันนี้ อ๋อมีนม อืม เฮ้ยหลอดขาดตัวพุ่นนี่ เหลือแต่หลอดอันนี้ดิแล้ว
ตัวใด
อ๋อหลอดขาดตัวพุ่นพุ่น หลอดขาดตัวพุ่น
โอ้
ยังเจ้าสีน้ำหอมยังมากคือยากันยุงแท้ กินยากันยุง
หัวน้ำหอมนี่จ้ะ
อืม ไปใส่มามื้อนี้ว่าหันเขาไปเคาะห้องเจ้าอยู่เห็นแต่ลูกกุญแจล็อกไว้อยู่ ว่ามาแท้ได้ยินแต่เสียงแก๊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 งมาแม่นนี่ดี โอ้ยเสียงรถเสียงดังแฮง
ฮะ
ได้เลขแล้วไป
ไม่ไม่ก็หกศูนย์
หก
เดาเอา
หกศูนย์ สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผม หกศูนย์นะครับเด้อหกศูนย์แล้วหกศูนย์หกศูนย์ บ่ท่านเคยเห็นออกโดนเลยได้หกศูนย์นี่ หกศูนย์เพิ่นว่า มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
จ้ะ
ยี่สิบสี่โอ้ยอีกหลายมื้ออีกหลายมื้อ ได้นอนฝันอีกจักตัวหนึ่ง คันบ่ถือกับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจก็ เอาค้อนตีเพิ่นเลยเด้อ
ว้ายหาบอกมา มาแล้วมาขวาน้ำเขา
<laughs> ว้าย
เอ
ขอ
อ
เพิ่นพวกเพิ่นซื้อถือเพิ่นก็ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้ให้ค่ากับข้าว
แล้วก็ถาม
เพิ่นก็ได้ให้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้กินนี่ เห็นบ่ข้อยก็ เอาเงินให้เจ้าใช้ทุกมื้อทุกมื้อเห็นบ่นี่มื้อนี้ก็ให้อีกให้ไปอีก ให้ไปซื้อกับข้าว กับน้ำกิน บ่ได้ซ้อมร้องเพลงบ่เดี๋ยวนี้
สอนเราหนูเลยจ้ะ
อืม ซ้อมคือเก่า
ว่านเอาจริงมันนั่นเขาแข่ง
ฮะ เอาจริงเอาจริงแบบใดเอาจริงแบบใด
จ้ะ
เอาจริงแบบใด
เอาจริงว่านั่นเขาแข่งนะจ้ะมันนั่นไปได้เนาะ
ไปได้ จะได้จักท่อนเนาะ
มันลงเนื้อ
จะได้จักท่อน
ได้หมดแต่ว่าแห่งลงเนื้อ
ในเมื่อ เอาสไตล์เจ้าเลยบ่ต้องไปคิดหยังหลายบ่ต้องไปคิดหยังมาก เราโทรมาถามข่อยอยู่แล้วว่าเป็นจังไดอาจารย์ทั้งนั้นเราว่า เออเพิ่นก็สิได้เทื่อละท่อนสองท่อนนี่ล่ะครับอาจารย์ก็เลยว่าบอกเรา นี่เราบอกว่าตั้งตั้งชื่อน้องโอคนสวยเพิ่นว่าเด้ตั้งชื่อ อ่า น้องโอคนสวย ที พี Shopping by พี่น้ำส่วนตัวโอ้ ชื่อเจ้าคืองามเนี่ยชื่อเจ้าสวยสดงดงามเนี่ยชื่อเจ้า อาจารย์สอสาบควายดอกแล้วว่า ใส่เอาจักท่อนมึง ที่เจ้าท่องมาเป็นยังไง
หือ
ที่เจ้าท่องมา
ฟังหยังอีก
เอาว่าซ้อมเพลง อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ แม่นบ่
บ่ <laughs>
โอ้ หลงแล้วคนนี้ ได้ซ้อมบ่เนาะเพลงเนาะ
ซ้อมอยู่ค่ะ
ซ้อมอยู่ วันที่ยี่สิบแปด ขนาดเจ้าเจ้าต้องไปเลย
นะ ไป
เจ้าอยากกินหยังเอาที่ บ่ได้ยี่สิบเจ็ดข่อยต้องลงขอนแก่นหลังวันที่ยี่สิบแปดไป้
โอ
ข่อยสิไปขอนแก่น พอดีข่อยมีประชุมอยู่ขอนแก่น ข่อยมีประชุมอยู่ขอนแก่น จังไหนดีวะ ซื้อเพลงเจ้าซื้อเพลงหยังเกาะที่
ม่านไม่บ่แม่
ที่ที่ เออ
ฮักผัวเขา
อ๋อฮักพวกเขา เอ้อผู้ใดฉีดยากันยุงคือเหม็นเขา เจ้าฉีดน้ำหอมซะบ่
หนูฉีดยาอันน้ำอ้อน้ำหอมหัวน้ำหอม
โอ้เขาว่าแล้วเขาว่าแต่ยากันยุงผู้เดียว
หัวน้ำหอมคักๆนี่แหละ
เอ้า มื้อนี้เพิ่นแลกตังค์ออกมา ให้
จ้าที่นี่มันๆเลยจ้า
ครับผมหลายบาทเลย นะครับผมเนาะบอกให้ลองในจักท่อนก็บ่ลองเดี๋ยวค่อยไปลองเทื่อเดียวก็ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยพาไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่ข้างชายหาดก็ได้
โอ้ยอาจารย์ เขาบอกคือ
เออว่าว่าไหนเอาว่าค่อยฟังมึง
พ่ออาจารย์ว่า มันมีคนจ้างเขา
มันบ่มีคนจ้างดอกเฮาไปเฮ็ด เอ็ม วี เฮาแต่เฮา ไปถ่ายวิดีโอวิดีโอแต่เฮา
ถ้าเขาไปเห็นหาอาจารย์นี่
เออก็มึงคือคนไปเห็นอยู่ข้างชายหาดเพื่อมีคนจ้างแม่นบ่ล่ะ เนาะได้เงินเพิ่มแม่นบ่เจ้าว่า เออ ได้เงินเพิ่มนั่นล่ะข่อยจังว่า เจ้าค่อยนี่ยังว่า เนาะไปฮอดข้างชายหาดมีคนอันนี้ก็เดี๋ยวจ้างเพิ่มตัวไปร้องเพลงข้างชายหาดข่อยมีไมค์มีลำโพงให้พร้อม เดี๋ยวข่อยเลิกงานข่อยสิมารับเจ้าไป เนาะจักมื้อเนาะ ไปจักมื้อ เดี๋ยวข่อยเลิกงานข่อยสิมีลำโพง ลำโพง ร้องเพลงวอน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 โอ้ย
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆอาจารย์ลำโพง
เฮ้ยเบิดเท่านั้น มื้อวานนี่กินข้าวกับหยัง
อาจารย์ซื้อมาให้อยู่เด้อมี
มี เออซื้อมาให้คู่มือเด้อ มีมีมีหยังอีก
มีสองห่อ
อืม
ข้าวผัดกะเพรา
มีสองห่อข้าวผัดกะเพราขวดกินจนพุงแตกพู้นล่ะ
นี่นะ เห็นหัวจะแซว
อืม <laughs> สัดใส่สัดใส่ ไปมันดึกแล้วพักผ่อน ครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคนนี้
ค่ะ พี่น้องขอให้ถูกหวยรางวัลด้วยกันหลายๆจ้า ค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเบิร์ดสุภูสุคนนะครับผมที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์น้ำพร้อม นะครับ หวยงวดนี้ที่พี่โอบอกมาคือหกศูนย์นะครับผมหวยที่พี่โอบอกมาคือหกศูนย์นะครับผมย้ำแล้วก็ย้ำอีกอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงคือเก่านะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วมาสามเก่าเพิ่นบอกตรงๆเป๊ะโผดเนาะพี่น้องมันเป็นหวยอัน นะครับมือนี้นะครับผมมือนี้นะครับ ก็เพิ่นบอกมาแล้ว ผมก็บ่ฮู้นะครับว่ามันสิออกหรือมันบ่ออกก็อย่าว่ากันเถอะพี่น้องเนาะฝากไว้นำนะครับผมอ่ารับติดตั้งกล้องวงจรปิดกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม อย่าลืมนำนะครับผมเข้าไปที่ช่อง YouTube หรือ ช่อง TikTok ตะเฮานำนะครับผมต่อไปผมอาจสิไลฟ์สดผ่าน TikTok แล้วก็เอาวิดีโอมาลงใส่เพจ เนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้ก็เลิกดื่นเที่ยงคืนแล้ว ก็ค่อย พ้อกันใหม่นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ